อุตสาหกรรมไก่เนื้อถือเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ของประเทศไทย ทั้งในรูปแบบเนื้อไก่สด แช่แข็ง เนื้อไก่แปรรูป ที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจ จากการที่ประเทศไทยเป็นผู้ผลิตไก่เนื้อรายใหญ่อันดับ 7 และเป็นผู้ส่งออกไก่รายใหญ่อันดับ 4 ของโลก ซึ่งยังมีแนวโน้มความต้องการเพิ่มขึ้น ส่งผลให้อุตสาหกรรมไก่เนื้อมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง กลุ่มครอบครัวจึงธนสมบูรณ์ มองเห็นโอกาสจึงเริ่มธุรกิจฟาร์มไก่เนื้อในปี 2538 ต่อมาได้เริ่มก่อตั้งเป็นรูปแบบบริษัท ภายใต้ชื่อ บริษัทชูวิทย์ฟาร์มจำกัด ในปี 2543 เนื่องจากมีความต้องการบริโภคอาหารที่เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ธุรกิจฟาร์มไก่เนื้อได้รับโอกาสในการเลี้ยงไก่เนื้อที่มีคุณภาพดี เพื่อส่งต่อให้ไปถึงผู้บริโภคตามมาตรฐานส่งออก จึงมาเป็นบริษัทชูวิทย์ฟาร์ม 2019 จำกัดมหาชน หรือ CFARM
ผมครับ ท่านแขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่าน วันนี้ผมได้รับเกียรติจากคุณชูวิทย์ จึงธนสมบูรณ์กล่าวแสดงความยินดี ในโอกาสที่บริษัทCFARM จะ เห็นความตั้งใจ ของผู้ประกอบการโดยเฉพาะทางอดีตท่านประธานสภาภาพอย่างสูง แต่เมื่อได้พบได้สัมผัสแล้วก็ได้ดูทีมงานโดยแข่งในเรื่องของการบริหารจัดการ ท่านจึงนำพาบริษัทเนอร์ของท่านนะครับ เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แล้วก็วันของจังหวัดบุรีรัมย์ของเรา แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการขับเคลื่อนภาคธุรกิจของความยินดีนะครับ แล้วก็ ผมขอฝากเล็กๆน้อยๆนะครับ ในฐานะที่
ภาพถัดไปอย่าเพิ่งลงนะครับภาพถัดอย่าเพิ่งลงครับจะคุณชูวิทย์ขึ้นครับขึ้นด้านนี้ครับพี่ชูครับ1 2 3น่ารักมากครับพวกเราปรบมือดังๆก่อนจะเชิญลงครับ ครับขอบพระคุณท่านผู้ว่านฤชานะครับ
กดไลค์หน่อยนะครับ
ไปทะลุทะลวงเป้านะครับ อันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้รับกำไรรับการปันผลกันมาบริษัทประสบความสำเร็จแน่ครับ ในโอกาสนี้ผมขอ อนุญาต
มาภิบาล
โอเค
ครับผม
ก่อนระดมทุนถือว่าผู้ถือหุ้นนี้เป็นครอบครัวจึงธนสมบูรณ์ 100% ถูกต้องไหมครับ
ทุกวันมามากกว่า 10-20 ปีเป็นหลายๆคนแล้วล่ะครับ
ครับครับเพราะฉะนั้น
ครับผมเพราะฉะนั้นทุกคนก็เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกัน
โอเคครับ
ไก่โตเราก็จะมีการส่งลูกตัวไก่ใหญ่กลับคืนบริษัท
ครับ
ซึ่งตรงนี้เราจะไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรเลย
เออ
นะฮะ
โอเค โอเค
ใหญ่3อย่างเนี่ยจะมี1ลูกไก่
ลูกไก่
2อาหารสัตว์
ครับ
3แล้วก็ราคาขาย
อ่า
ลองคิดดูว่าเราอยู่ตรงกลางตรงนี้
ไม่ใช่ต้นทุนเรา
ไม่ใช่ต้นทุนของเราผู้สัญญาเป็นผู้รับความเสี่ยงตรงนี้ไปในการผันแปรนะคะ
อ่า โอเค ครับ
แล้วในด้านฝั่งขวาเนี่ยก็คือราคาขายที่จะมีการขึ้นลงไปด้วย
นั่นหมายถึงว่าตอนที่เรารับเลี้ยงตกลงราคา
ตกลงราคากันไว้ก่อนแล้ว
โอเคครับ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของภูมิภาค
อ่าทีละเรื่องฮะทีละเรื่องอ่า
ซึ่ง ทีละเรื่องนะคะเราเนี่ยจะมี3 key factor เนี่ยหลักๆ 1
ครับ
การเติบโตของบริษัทครับ
ครับที่ผ่านมานะครับใน ภายหลังจากโควิดก็ยกเว้นในช่วงโควิดที่ทุกคนทราบดีก็อาจจะได้รับผลกระทบนะครับจากภาวะโควิดนะครับแต่หลังจากนั้นเป็นต้นมาบริษัทก็มีผลประกอบการที่เติบโตนะครับมีฐานะการเงินที่เข้มแข็ง แข็งแกร่งนะครับแล้วก็บวกอีกเรื่องหนึ่งก็คือตลอดระยะเวลา30ปีที่บริษัทดำเนินธุรกิจมาเฉพาะปี264เท่านั้นที่เป็นช่วงโควิดที่บริษัทประสบผลขาดทุนนะครับ ทั้งหมดตลอดระยะเวลาการทำธุรกิจมา30ปีทำกำไร อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ฐานะทางการเงินวันนี้เข้มแข็งมากนะครับมีอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนอยู่ประมาณ 0.6 เท่าเท่านั้นเองนะครับซึ่งถือว่าเป็นกิจการที่ มีฐานะการเงินที่เข้มแข็งแล้วก็มีสภาพคล่องทางการเงินที่ดีนะครับอันนี้ก็คือความโดดเด่นในแง่ของฐานะทางการเงินแล้วก็ผลการดำเนินงานของ CFARM ครับ
กับพี่คิมก็อยากจะเรียนว่าวันนี้ APM ในฐานะที่ปรึกษาการเงินได้เดินทางมาโรดโชว์หรือนำเสนอข้อมูลให้กับ CFARM ที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่2ก็เชื่อว่าบุรีรัมย์จะเป็นจังหวัดที่มีบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์โดยเฉพาะในกลุ่มของ คุณชูวิทย์ที่เป็นผู้ก่อตั้งที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าวันนี้เป็นการนำเสนอโรดโชว์ข้อมูลให้กับนักลงทุนเป็นจังหวัดที่2ซึ่งเราจะเดินทางโรดโชว์ครบ7จังหวัดไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นเชียงใหม่ สุราษฎร์ธานีหาดใหญ่และกรุงเทพมหานครเพราะฉะนั้นการนำเสนอข้อมูลวันนี้ให้กับนักลงทุนน่าจะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนชาวจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดใกล้เคียงครับ
ครับถามคุณออม